สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับทรัพย์มงคล แดงกับทรัพย์มงคลส้ม อันนี้คือเจ้าทรัพย์มงคลแดงนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆค่อยๆชมความงามของ ทรัพย์มงคลนะครับ อันนี้ทรัพย์มงคลแดงนะครับ ลักษณะของใบของทรัพย์มงคลแดงเนี่ยครับจะเป็นสีเขียว เป็นพื้นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีสีแดงด้วย หลังใบก็จะเป็น สีสีแดงเหมือนกันนะครับ ก้านเป็นสีชมพูครับ นะครับ กระจายอยู่ทั่วใบนะครับ ต้นนี้ผมตัดยอดมาชำนะครับ ตัวนี้ราคายังไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ถ้าตามตลาดถ้าเราไปเดินดูนะครับ การเลี้ยงทรัพย์มงคลเนี่ยครับ กระถางก็ไม่ควรที่จะใหญ่เกินไปนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ ความชื้นที่อยู่ในกระถางเยอะเกิน แล้วก็มันจะทำให้รากรากเน่าได้นะครับ วัสดุปลูกง่ายๆก็คือ เป็นกาบมะพร้าวผสมกับ ใบก้ามปูหมักนะครับ แล้วก็ โรยด้วยออสโมโคสนะครับ มันก็น้องเขาก็อยู่ได้แล้วครับ และ ทรัพย์มงคลตัวต่อไปนะครับ ที่ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักก็คือ นี่ครับทรัพย์มงคลส้มนะครับ เพื่อนๆเคยเห็นไหมครับ ตัวนี้ rare item นะครับ ลักษณะสีนี่จะแบบว่าเอ่อเป็นสีสีบีด ออก หวานๆนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ทรัพย์มงคลส้มนะครับ ให้ดูชัดๆครับผม ตัวนี้ rare item นะครับ ตลาดยังไม่มีครับผม ส่วนใหญ่จะอยู่ตามสวน นะครับ นี่มีหลอดใหม่มาแล้วครับเพื่อนๆ ก็ลักษณะของลำต้นน้องก็อย่างนี้นะครับ ก้านใบสีขาวครับผม เห็นไหมครับว่าถ้าต้นน้องยังเล็กเนี่ยเราก็ยังใส่กระถางเล็กอยู่นะครับ วัสดุปลูกก็ไม่ควรที่จะ เป็นดินอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าน้องชอบกาบมะพร้าวผสมใบก้ามปูหมักครับผม เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆเปรียบเทียบดูระหว่างทรัพย์มงคลแดงกับทรัพย์มงคลส้มครับ นี่ เห็นไหมครับ เพื่อนๆเลี้ยงให้ได้ใหญ่เท่าทรัพย์มงคลแดงเลยนะครับ แล้วน้องจะสวยมาก นะครับ เพื่อนที่อยู่ตามห้องตามตาม ตามห้องอพาร์ตเมนต์หรือซื้อบ้านอยู่อย่างเงี้ยครับ เป็นไม้ที่เลี้ยงในกระถางอะนะครับ เลี้ยงง่ายครับผม มันสามารถที่จะหยับขยับขยายอะไรง่ายว่าถ้าวัสดุปลูก เสื่อมสภาพเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ ครับผมไม่ต้อง ดูแลน้องเขามากเพียงแค่ รดน้ำ สองสาม วันครั้งหนึ่งหรือถ้าวัสดุปลูกยังชื้นอยู่ก็ยังไม่ต้องรดก็ได้ครับ แล้วก็ให้น้องรับแดดตอนครึ่งวันเช้านะครับไม่ควรที่จะวาง วางน้องไว้ที่แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ควรที่จะมีสแลนพรางแสงให้น้องสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อยนะครับ คือต้นไม้ทุกชนิดนะครับชอบที่จะ ได้รับแสงแดดเพื่อที่จะเอาไปปรุงอาหารนะครับแล้วก็เจริญเติบโตนะครับให้น้องเจอแสงแดดบ้างครึ่งวันเช้าได้อยู่ครับแต่ว่าช่วงบ่ายนี้ไม่ไหวครับมันแรงจัดอาจทำให้ใบน้องไหม้ได้นะครับนักสะสมอโกนิมา ต้องไม่พลาดตัวนี้นะครับ นี่นะครับต้องไม่พลาดนะครับตัวนี้ สวยงามมากเลยนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ ถ้าเพื่อนๆคิดว่า หลังเวลาเลิกงานอย่างนี้ครับไม่มีอะไรทำ หรืออยู่ห้องคนเดียวหรืออยู่บ้านคนเดียวอย่างนี้ครับช่วงโควิด เพื่อนๆก็สามารถที่จะไปเดินหาต้นไม้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นอโกนิมาเสมอไปก็ได้นะครับ อาจจะเป็นต้นอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆชอบเอาลองมาเลี้ยงดูครับ เพราะว่ามันไม่เคยให้ ให้พิษกับใครแล้วก็ไม่เคยให้โทษกับใคร มันมันให้ออกซิเจนเรานะครับแล้วเราก็ไม่ต้องดูแลเขามากนะครับถ้าเรารักเขาเขาก็รักเราครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนถ้าคิดว่า คลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆได้รับชม ด้วยนะครับฝากช่องน้องใหม่ด้วยนะครับวันทีวันที ทีวันที Garden Home ครับผม ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ